สวัสดีกันด้วยนะวันนี้
โอ้เธอทำไมไม่ให้พี่
โอเคนะฮะ รู้แล้วทำไมให้ผมอ่านคนเดียว โอเคนะฮะสวัสดีกันด้วยนะวันนี้ผมจะมา โปรโมทเซิร์ฟ ของผมเอง
เอง
แต่ชื่อว่า MC เดี๋ยว
ทำไมไม่
อันนี้ก็คือชื่อว่า MC อะไร M
เอาง่ายนะพวกเราคิดกันไว้ก่อนอยู่ข้างล่างคลิปเลย
นะฮะ นี่ก็คืออยู่ในเซิร์ฟของผมฮะชื่อเซิร์ฟว่า MC
มึงก็ไม่เลิกเนาะ
MC หน้ายิ้มเอ้ย MC ยิ้มยิ้มจุงเบยนะฮะโอเคนะ
อุ๋ย
นะ MC ยิ้มจุงเบยนะฮะส่วนตรงนี้นะฮะ
ไม่เอา เดี๋ยวให้ทุกคนคอมเมนต์มาไม่เอา
ถ้าใค รเกิดปุ๊บนะฮะถ้า นี่นะคะก็คือการสอนนะฮะถ้าใครยังทำไม่เป็นนะนี่เลย นี่นะทำ ไอเจี๊ยพอแล้วนะฮะแล้วก็ใส่รหัสมั่วๆไปเลยนะฮะ อย่างนี้ไปเลยนะฮะเป็นต้นนะฮะ ส่วนตรงนี้นะฮะก็คือที่แจกของนะโอเคนะฮะ นี่ก็ทำมาแล้วนะ ส่วนนี้ก็คือถังขยะนะฮะโอเคไปดู อะไรนะ VP กับของบวกนะฮะโอเค นี่ก็คือVP 3วัน เอ้ย VP 3วันก็50ทูนะฮะ ส่วน VP
และนี่คือโกคัน
แล้วส่วนนี้ VP 15วัน100ทูนะฮะแล้วก็
และนี่คือโกคัน
และนี่ก็คือ VIP 30วัน300ทูนะฮะส่วนด้านล่างคือ VIP ถาวร
และนี่ก็คือโกโก้คัน
No ก็500ทูนะถาวรนะฮะ ส่วนถ้าใครจะซื้ออะไรนะฮะติดต่อผมได้ที่นี่นะฮะ โอเค ตัวนี้ก็คือ มาแลกของกันนะฮะโอเคนะฮะไม่มีอะไรมากนะฮะ
เดี๋ยวทำจุดแรกเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวทำจุดไอ้นั่นเพชรก่อนให้เพชรแบบ
นี่ จะเป็นปืนนะแต่ ไอบ้านไหนไม่รู้นะทำเป็นกรอบมาแทนนะ
มึงอยากโดนใช่ไหมน็อต
อุ้ยใจเย็นไม่เอา
เดี๋ยวจะ shotgun ยิงแบบมึง
นี่แลกได้นะ
shotgun ติดไฟด้วยเว้ยแถมแบบน็อตด้วยไม้ด้วย ยิงลอยฟ้าทั้งหนึ่งลูก
โอเคถูกๆนะฮะอ๋อเป็นไงนะฮะตอนนี้ก็จะบอกตัวรวมวาร์ปนะฮะ ผมก็ ยังไม่มี plugin นะฮะผมไปหา plugin ให้นะถ้าใครมีนะฮะโปรด
น็อต
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป description เลยนะฮะโอเค
น็อต น็อต
ส่วน ถ้าใคร อยากได้ปืนติดต่อซื้อกับผมได้เลย50ทูเอง
น็อตใจเย็น
โอเคนะฮะโอเค
แรงมันจะกินจริงแล้วนะมันก็หลงไม่เลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฮะสวัสดีครับ